คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวนี้นะผม Mitsuki นะครับใช่ไหม Mitsuki จากเรื่องนารูโตะ Next Generation นารูโตะหาอะไรสักอย่างนะครับก็เป็นรุ่นลูกนะครับของนารูโตะนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเพื่อนของรู้สึกจะเป็นของเพื่อนของโบรูโตะนะครับแล้วก็เป็นลูกของโอโรจิหรือเปล่าอันนี้ก็ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมดูมันเป็นปริศนาอยู่นะใครที่พอรู้นะครับอย่าลืมอธิบายให้ผมนะครับสัก2บรรทัดนะครับขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลแล้วก็ใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ฝากกดไลค์นะครับให้ถึง 3,000 ไลค์ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าตัวนี้นะครับผมไปอ่านของฝรั่งมานะครับเขาบอกว่าเป็นตัวที่พอๆกับ Genos เลยนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอันดับ3นะครับผมคิดว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นนะผมคิดว่าสู้ Genos ไม่ได้นะครับน่าจะเป็นอันดับที่3ของตัวแอร์นะครับตัวนี้เป็นตัวตีแอร์นะครับทุกคนสำหรับ Mitsuki นะครับผมตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่สุ่มจากตู้ Y นะครับผมแต่ว่ารู้สึกน้องเขาจะสุ่มจากตู้ Z นะครับก็ตู้ Y เนี่ยมันจะมีนะครับผมทุกคนใครที่อยู่โลกที่1นะครับก็จะมีนะฮะอันนี้ผมอยู่โลก2นะครับก็สามารถสุ่มได้ถ้าอยู่โลก2ก็คือนี่ครับผมอันนี้นะฮะโอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับนี่ครับ 7% นะมี 7% กับอันนี้คือ 2% นะครับก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าจะสุ่มอันไหนนะครับอย่างเช่นถ้าตัวดีๆมานะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยดีนะครับผมแล้วก็มี Mitsuki นะครับถ้าอยากได้ Mitsuki ก็ตัวนี้มีก็ลองสุ่มดูนะครับเผื่อได้นะครับแต่ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะ Mitsuki ก็น่าจะได้แหละนะครับทุกคนโอเคเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ base ก็คือ 1,100 นะครับ 1,102 นะครับผมระยะ 49 เลยนะฮะ จีนอสระยะ 50 นะครับ จีนอสระยะ 50 นะอันนี้ 5 วิโจมตี 1 ทีนะครับผมแล้วก็ base รู้สึกตัวนี้ให้เยอะกว่านะครับแล้วก็วางเนี่ยราคาเท่ากันเลยนะครับจีนอสผมใส่ op ไปนะครับพอใส่ op เนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ600นะครับส่วนอันนี้นะครับไม่ได้ใส่ op นะครับถ้าสมมติว่าอัพตันนะครับผมจริงๆถ้าอัพตันเนี่ย damage จะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะตอนนี้ 1,102 นะครับมันคูณไปครับ 114% นะครับก็ประมาณสักถ้าตีก็ประมาณ 2,300 หรือ 2,200 กว่าๆประมาณนี้นะครับก็ 5 วิตีทีหนึ่งนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับตัวละครนี้นะครับผมคิดว่าในตอนนี้ผมไม่รู้ว่าในเมะมันไปถึงไหนแล้วนะเพราะผมไม่ได้ดูโบรูโตะแล้วนะครับผมคิดว่าอันนี้5ดาวผมคิดว่า6ดาวน่าจะมาแน่ๆนะสำหรับตัวนี้นะผมจำได้ว่าผมดูตอนแรกนะแล้วโบรูโตะออกมาคือแบบโคตรเท่คือเท่มากถือดาบไปตาเหมือนตาบอดข้างหนึ่งมั้งเหลือสักอย่างนี่แหละแล้วก็ทำท่าหาอะไรไม่รู้แอคหล่อไป1ที1ซีนนะครับทำให้ผมเอ้ยอยากดูว่ะสรุปคือแม่งกว่าแม่งจะโตก็อีกนานเลยครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มเงินสักครู่ครับ โอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้ผมพร้อมที่จะรีวิวแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวตีแอร์นะครับฉะนั้นมันจะคล้ายๆกับ G-Not เดี๋ยวเราจะอาจจะต้องมาวัดนะครับ damage แล้วกันนะครับแต่ว่าเสียดายที่ผมเอา G-Not มันใส่ orb มาด้วยนะครับว่าไม่เป็นไรแล้วกันนะครับนี่คือระยะนะครับน้อยกว่า G-Not นะครับ1นะฮะ โอเค แอนิเมชันเป็นไงบ้างครับแอนิเมชันคุณ Mitsuki โอเคถือว่าทำได้ใช้ได้อยู่นะครับมันใช้อะไรเอ่ย คุณไนเหรอน่าจะคุณไนนะครับเป็นนินจาก็ต้องใช้คุณไนดีว่า นี่ครับระยะนะครับถ้าเป็น G-Not นะก็ประมาณนี้นะฮะคือมันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรมากเนาะ เห็นปะ เพิ่มมันมาแค่1อะครับ แต่อันนี้คือมัน5วิตีที1ครับ damage ก็ 1,102 นะครับทุกคนที่ผมใช้อยู่เลเวล1นะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะอัพไปเลยนะครับผมอัพขั้นที่1นะครับผมใช้เงิน 1,000 นะครับ damage เพิ่ม 1,350 นะฮะ อัพทั้งหมดประมาณไม่กี่ขั้นเองนะครับเนี่ยน้อยนะครับประมาณ4ขั้นเองนะฮะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราอัพเลยนะครับใช้เงิน 1,500 ในการอัพ damage เพิ่ม 2,000 โอเคแล้วถ้าเกิดเราอัพไปอีก1ขั้นนะครับ 1,750 นะครับผม damage เพิ่ม 2,500 ระยะเพิ่ม 10 นะครับผมแล้วเปลี่ยนแอนิเมชันแล้วนะครับจะไม่ปาคู่ในแล้วนะครับ อันนี้เป็นคู่ในจุดเดียวปะน่าจะจุดเดียวนะ ใช่ครับคู่ในจุดเดียวนะครับโอเคลุย 1,500 เอ้ย 1,750 นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเป็นอะไรเป็นทอร์นาโดปะเมื่อกี้ท่าของเขา เดี๋ยวนะผมอยากรู้ว่านินจาไอตัวนี้มันใช้ธาตุอะไรวะทุกคน คือผมจำได้ว่ามันเป็นงูอ่ะผมจำได้ว่ามันเป็นงูนะแต่ว่าอันนี้น่าจะใช้คาถาปกติยังไม่เป็นร่างเอาจริงแน่ๆเลยตัว Circle AOE ก็จะใหญ่กว่าปกติใช่ไหม อนุญาตนะครับ ใช่ปะ อ๋อใหญ่ๆขึ้นมานิดหนึ่งครับ โอเคใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งจริงๆนะฮะโอเคครับอัพขั้นต่อไปใช้เงินนะครับผม 1,500 นะครับ damage เพิ่ม 3,000 นะครับไม่เพิ่มระยะนะครับแล้วก็คือขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน 2,500 นะครับระยะเพิ่ม 10 นะผมแล้วก็ damage เพิ่ม 10,500 นะครับชื่อว่า Light Beam Shot นะฮะมีท่าใหม่เหรอท่าใหม่ก็ลองดูดิ โอเค เป็นฟ้าผ่าใช่ไหม หรือแสงอะ แต่สายฟ้าแหละผมคิดว่าสายฟ้า โอเคแอนิเมชันดีมากครับให้ประมาณ7กับ8แล้วกัน7แล้วกันเพราะว่า visual ยังแปลกๆนิดนึงนะแต่ว่าถือว่าดีอยู่นะ อันเนี้ยนะครับผมถ้าสมมติว่าเวล175นะครับ damage จะอยู่ประมาณ 28,000 นะครับประมาณ 28,000 นะฮะส่วน G-Not เนี่ยอันนี้ดูครับ ค่าอัพนะครับ1 คือ G-Not ต้องขอขั้นตรงนี้นะครับไอตัวเนี้ยมันดีนะครับผมคิดว่ามันก็ดีแหละนะครับ5วิตีที1ระยะก็ ถือว่าใช้ได้นะขอดูระยะ G-Not ดิถ้าอัพ โอเคระยะดีกว่า G Not นะครับแล้วก็ damage คือระยะมันผมขอเทียบนะครับทุกคนอันเนี้ยมันยังไม่175นะครับ damage ของ G Not เนี่ยผมคิดว่ามันเยอะกว่านะครับมันเยอะกว่า Mitsuki นะครับ แต่ว่าระยะของ Mitsuki มันกว้างกว่านะครับ G Not เนี่ยมันตี4วินะครับแต่อันนี้ตี5วินะครับฉะนั้นตัวเนี้ยถามว่าดีไหมผมคิดว่าดีนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาตัวแอร์จริงๆผมไปแนะนำ G Not มากกว่าเพราะอะไรใช่ไหมครับแต่ผมขออนุญาตนะครับขอขั้นตรงรีวิวตรงนี้นะครับเทียบกับ G Not ไปเลยนะครับเดี๋ยวเผื่อมีคนสงสัยว่าพี่ครับตัวไหนดีนะฮะ G Not นะครับผมมันจะมีทั้งหมด2ช่วงนะครับคือช่วงแรกคืออันนี้ฟาร์มไปเถอะคุณก็วางไปใส่ off ไฟฟาร์มไปครับปล่อยไปเลยนะครับแล้วก็อัพ1ขั้นเพื่อเพิ่ม damage นะครับพอมันรู้สึกว่ามันตีแล้วมันเริ่มหลุดแล้วอย่างเช่นอันนี้เริ่มหลุดแล้วผมอัพไป2ขั้นเลยนะครับ ไม่ต้องอัพขั้นนี้นะครับ auto beam นะครับเพราะว่าถ้าเราอัพขั้น auto beam ไปเนี่ยระยะเวลาการโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่มนะครับจะเป็น4วิตีทีหนึ่งนะครับซึ่งมันอาจจะไม่คุ้มแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าจะอัพให้ตันเนี่ยเอาไว้ช่วงหลังเกมมากกว่าอย่างเช่นผมมาอัพตัวเนี้ยให้ตัน ตัวเนี้ยเพราะว่ากันแบบว่าหลุดไปเลยแล้วกันนะครับอะไรประมาณนี้ผมก็จะอัพแบบตันเลยและส่วนตัวคือตัวไอตัวนั้นเอาไว้ฟาร์มนะครับเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเอาไว้ฟาร์ม EXP นะครับส่วนตัวนี้นะครับเท่าที่ผมลองเล่นดูนะฮะมันเหมือนว่ามันจะเป็นแบบ pattern เดียวไปเลยนะครับคือแค่อัพ damage เฉยๆนะครับกับทำให้ระยะกว้างเฉยๆนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้แย่อะไรนะครับถ้า175ก็ แป๊บเดียวนะครับเนี่ย175แป๊บเดียวก็คือ damage ก็ประมาณเท่าไหร่นะ28,000นะฮะอันเนี้ยใช้เงินนะครับในการอัพประมาณ 10,000นะครับประมาณ 11,000แต่ว่าเนี้ยมันประมาณ 9,000 กว่านะครับซึ่ง Mitsuki มันถูกกว่านะฮะระยะกว้างกว่าตีช้านะตีช้ากว่า G Not นะครับผมถ้าให้คะแนนก็ประมาณ 8 ถ้า G Not ผมให้ 9 อะไรประมาณนี้นะฮะสมมุติว่าถ้าเอามาเทียบกับ G Not นะครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้นะครับ Mitsuki นะครับเราจะวาง buff แล้วกันนะครับ ขอเอา G Not ใส่ไว้ด้วยแล้วกันจริงๆคือมันก็เทียบไม่ได้หรอกเพราะว่า G Not มันเวลเยอะกว่า Mitsuki ตั้งเยอะนะครับตั้ง100ตั้ง127เลยนะครับอันนี้คือเวล1เองนะฮะโอเคเดี๋ยวขออนุญาต buff ทั้งคู่เลยแล้วกันแต่ G Not เนี่ยมันระยะมันสั้นนะครับระยะมันสั้นแล้วก็อัพ แพงกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาไปเล่นจริงๆผมแนะนำให้สุ่มเจนอสดีกว่านะครับเจนอสเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าหาสุ่มง่ายนะครับ Mitsuki ก็ถ้ามันเข้าตู้ X นะผมคิดว่ามันคงไม่เข้าตู้ X หรอกนะครับเพราะมันเป็นตัวละครโกงนะครับเป็นโลกหนึ่งอ่ะมี2 phase นะครับผม phase แรกก็คือ phase ที่เล่นตั้งแต่ในเรื่องดราก้อนบอลถึง King End Kingdom นะครับหลังจาก End Kingdom ไปถึงช่วงสุดท้ายของ Doctor Stone เนี่ยคือ phase 2นะครับมันจะแบ่งเป็น2 phase นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเป็น story ใหม่ในโลก2นะครับทุกคนโอเคประมาณนี้ โอเคโมตโมครับก็นั่นแหละครับไม่เห็น damage ครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายอีกทีนะครับเกี่ยวกับ story นะฮะโอเค buff ครับ buff ครับจีนอสก็ 86,000นะครับตอนเวล128นะครับส่วนอันนี้อยู่ที่ 43,356 นะครับ 5 วิตีที1ระยะกว้างกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะค่า 8,000 นะครับ 8,600 รวมตัวด้วยก็ 5 ก็ประมาณ 9,100 ก็ต่อ 1 ตัวนะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับ Mitsuki นะฮะ อย่างที่ผมให้คะแนนไปครับประมาณ 7 นะครับผมเจนอตให้ 9 อะไรประมาณนี้ 8 9 ประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้ครับผมทุกคนครับก็ขอบคุณน้องคนนี้มากครับที่ให้ยืม ID มารีวิวนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีน้องก็ไม่มีวิดีโอนี้ครับเพราะผมก็ไม่อยากจะเอาเพชรไปสุ่มนะเพราะจะไปสุ่มกับตัว 6 ดาวนะครับคิดว่าตัว 6 ดาวตัวใหม่มันจะมาอยู่ในตู้นะ ไม่เป็นคุณกินธรรมะนะครับผมไม่เป็นกินธรรมะก็ รู้สึกเหมือน ไม่รู้ว่ามันปล่อยพลังขึ้นเต่าได้น่าจะเป็นกินแหละกินธรรมะแล้วก็มาดาโอะนะครับก็รอดูว่าจะเข้าตู้หรือเปล่าถ้าไม่เข้าก็นั่นแหละก็รออัปเดตวันศุกร์นะครับทุกคนโอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ